ไปดูความมั่งคั่งของมหาเศรษฐีกันสักหน่อยดีกว่านะคะว่าลดลงไปแค่ไหนในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะต้องยอมรับนะคะว่าสถานการณ์ในปีนี้นะคะเศรษฐีพันล้านทั่วโลกต้องบอกว่าอย่าเป็นปีที่ข้ามไปเลยได้ไหมนะคะเพราะว่านอกเหนือจากเขาจะมีความมั่งคั่งลดลงอย่างมีนัยสำคัญแล้วอีกส่วนหนึ่งคือผลตอบแทนจากการลงทุนก็ไม่สามารถทำได้เลยนะคะพูดง่ายๆคือขาดทุนจากการลงทุนแล้วก็ความมั่งคั่งก็ลดลงจากการดำเนินธุรกิจด้วยนะคะโดย Bloomberg Billionaire Index นะคะไปทำการตรวจสอบนะคะแล้วก็พบว่าเศรษฐีระดับพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่าจะคิดเป็นเงินไทยก็กว่า สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทเนี่ยนะคะเขาเนี่ยมีทำเนียบอยู่ใน Fortune ห้าร้อย มูลค่าความมั่งคั่งรวมแล้วเนี่ยนะคะลดลงไปถึง หนึ่งจุดสี่ trillion ดอลลาร์ทีเดียวล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากผลของภาวะเศรษฐกิจผลของสงครามรัสเซียยูเครนเงินเฟ้อที่ลุกลามการเข้มงวดของธนาคารกลางในการดำเนินนโยบายการเงินแต่ว่าอีกส่วนหนึ่ง Bloomberg Billionaire Index เขาใช้คำว่าเป็นการทำตัวเองค่ะทำตัวเองหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่ามีกรณีพัวพันการทุจริตอื้อฉาวก็มีมีแง่ของการควบรวมกิจการที่ผิดพลาดก็มีหรือไม่ก็เป็นพฤติกรรมส่วนตัวที่อาจจะไม่เหมาะสมด้วยเช่นกันนะคะโดยมหาเศรษฐีที่ได้รับผลกระทบนะคะส่วนใหญ่เลยที่มีเวลลดลงอย่างมีนัยสำคัญน่าสนใจคือเป็นกลุ่มที่เคยได้ลาภลอยมาในช่วงปีโควิด สองพันยี่สิบ นะคะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นช่วงที่เขาอู้ฟู่ขึ้นมาไต่ระดับขึ้นมาเป็นเศรษฐีมหาศาลทีเดียวนะคะแต่แล้วภายในช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่สองปีก็กลับมาอยู่ณจุดเดิมนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์ เจฟ เบโซส นะคะหรือว่าตัวซีซี่นะคะฉางเผิงเจ้า รวมถึงมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กด้วย มูลค่ารวมๆแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่เขาสูญเสียไปเนี่ยก็คือทรัพย์สินสุทธิสะสมเนี่ยนะคะถือว่าอยู่ถึงเกือบ สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียว โดยกรณีของอีลอน มัสก์พฤติกรรมเนี่ยเอ่อคือเขาใช้คำนี้นะคะว่าเป็นการปากกล้าแล้วก็เข้าไปซื้อกิจการ Twitter เข้ามาซ้ำเติมตัวเองความมั่งคั่งก็เลยลดลงด้วยการทำตัวเองแท้ๆเลยค่ะส่วนปีที่ผ่านมาแม้ว่าความมั่งคั่งของมหาเศรษฐีเหล่านี้จะลดลงอย่างมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยถือว่าลดลงมากที่สุดถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะใครถือหุ้น Facebook อยู่ก็คงจะรู้สึกไม่แพ้กันนะคะเพราะว่าตัวหุ้น Facebook เองก็ร่วงลงหนักพอๆกับความมั่งคั่งของมัสก์เลยนะคะส่วนเอ่อเอ่อทางด้านของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเลยนะคะส่วนอีลอน มัสก์เองปีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ Tesla ไม่ perform เหมือนกันเช่นเดียวกับความมั่งคั่งของตัวเขาเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่เพียงแค่มหาเศรษฐีที่มีรายได้หรือว่าความมั่งคั่งสุทธิที่ลดลงนะคะมีบางกลุ่มนะคะที่สามารถทำรายได้ได้ดีขึ้นค่ะอย่างทางด้านของกัวตัมอาดานีนะคะซึ่งเป็นมหาเศรษฐีชาวอินเดียค่ะรายได้เนี่ยสูงขึ้นจนแซงบิลเกตส์แล้วก็วอร์เรน บัฟเฟตต์ไปเรียบร้อยแล้วขณะที่ทางตระกูลโค้ชเองนะคะแล้วก็มาแคนเองนะคะสามารถทำรายได้เพิ่มขึ้นเช่นกันแล้วก็อัปเกรดธุรกิจนะคะจากธุรกิจแฟรนไชส์กีฬาให้เป็นบริษัทที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นด้วย นอกจากนี้นะคะสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกแล้วก็ตลาดหุ้นในปีนี้นะคะ ว่ากันว่าเป็นปีที่วัดความสามารถของเศรษฐีพันล้านว่าใครคือตัวจริง ทรัพย์สินที่หายไปก็ไม่ใช่จากใครละค่ะ ก็จากตัวเองก็มีส่วนด้วยเช่นเดียวกัน ยกเว้นคนเดียวนะคะ ก็คือมหาเศรษฐีชาติรัสเซียนะคะที่สูญเสียความมั่งคั่งไปเกือบๆ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ สาเหตุสำคัญก็มาจากเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนที่เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานั่นเองค่ะฟังของมหาเศรษฐีแล้วนะคะ ฟังของวอร์เรน บัฟเฟตต์ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าเขาก็ยังเป็นไอดอลในแง่ของการลงทุนระยะยาวของใครหลายคนนะคะ ก็อย่าลืมกลับมาตรวจสอบความมั่งคั่งของตัวเราด้วยนะคะ ว่าปีนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ